นะครับวันนี้เรามาบริเวณคลองสามนะครับณจุดบริเวณนี้ก่อนที่เราจะเข้าไปเป็นจุดจุดหนึ่งที่เกิดอุบัติเหตุเยอะมากเฮี้ยนแรงมากที่สุดที่หนึ่งในย่านนี้เลยเลือดไหลจากฝั่งนู้นมาถึงศาล
ค่ะ มาถึงศาลนี่เลย
พ่อปู่ขาวฝั่งนี้
แต่จุดตรงนี้เรนเชื่อว่าในคลองสามที่ตรงนี้ก็เป็นสถานที่แรงอีกที่หนึ่งเหมือนกันค่ะพี่เจมส์
ผมไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะ ทีมงานได้กลิ่นกลิ่นคาวเลือดปะ
ได้กินค่ะ ได้กินค่ะ เขาเขาจะต้องไปทำงานเขาจะต้องเดินทาง
อืม
แล้วเขาก็ไม่ได้คิดว่าการที่เขาข้ามถนนมาเขาจะโดนรถแบบเบียดให้เขาเสียชีวิตแล้วก็ทับศีรษะเขา
แสดงว่าแทบไม่รู้ตัวเลยเจ็บไหม
เขาบอกเขาไม่รู้ตัวเลยค่ะเขารู้แต่ว่าเขาล้มแล้วเขาไม่รู้อะไรอีกเลย
ติดตามพร้อมกันในช่องส่องผี พุธนี้สองทุ่มสิบห้าทาง YouTube Channel พร้อมกันทั่วโลก อืม